วิถีไทบ้าน มื้อนี้มีเมนู แกงอ่อมปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอโลอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้าน มื้อนี้มีเมนู แกงอ่อมปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ โอโลอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ มากินนำกันครับพี่น้อง เป็นแกงอ่อมนะครับ ใส่ผักไส่จักหน่อยมันขม แซ่บครับพี่น้อง เมนูเด็ด มากินนำกันครับพี่น้อง เมนูบ้านๆ ครับ พรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง แกงอ่อมปลาค้อ โตกำลังพอกินครับพี่น้อง นะครับ ผมบ่ได้สับเป็นชิ้นครับ ผมบั้งเป็นโตเป็นโต เป็นคอเป็นคอครับพี่น้อง ใส่ผักไส่จักหน่อย โอ้ ขมอำลำ แซ่บ สุกแล้วพี่น้อง โอ้ อายทวนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ตักให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งไข่พี่น้อง ไข่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวกะ 7-8 ขีดนี่นะพี่น้อง บ่ถึงโลดอก ต้มแบบแกงอ่อมใส่ผักนะครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บๆ ข้าวแลง อู้ พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่ากับลูกเขยมักหัวแล้ว พ่อเฒ่าเขย <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ไข่ มาพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ นำกันครับ แกงอ่อมปลาค้อใหญ่ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับพรานปอมแหน่เด้อครับพี่น้อง